เดือดครับ เดือดอีกแล้วนะครับ บ้านสี่กอของเราเดือดอีกแล้วนะคะ หลังจากหายป่วยมาแล้วหลังจากที่อาการดีขึ้นนะคะ ออกมาปากหมาอีกแล้วค่ะ นะคะ ออกมาปากหมาอีกแล้วนะคะ <coughs> ย้ำนะคะ สิ่งที่เราจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวเราใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังนะคะ วันนี้กูมารละโคงนะครับ จะมารายงานข่าวในนิทานเรื่องนี้ค่ะ ล่าสุดนะคะ อีดำมาลัยครับจากการหายป่วยเริ่มอาการเริ่มดีขึ้นเริ่มมีอารมณ์ดุเดือดเผ็ดมันนะคะ ได้ออกมาพูดถึงเรื่องมี FC บางคนเข้าไปถามว่าคดีนี้จะยกหรือเปล่าคะ อีดำบอกว่าคดีนี้นะคะจะยกหรือไม่ยกนะคะดำไหมคะไม่ใช่อัยการดำไม่ใช่ศาลนะคะ แต่มึงละเมิดศาลไปต้องหลายหลายคลิปหลายไลฟ์นะคะ มึงไม่รู้ตัวอีกเหรอหัวเสียค่ะ อีดำหัวเสียค่ะอีดำอะไรหัวเสียเดือดค่ะเดือดอะค่ะ บอกแล้วค่ะอีนี่นะคะ คนอย่างอีนี่นะคะ ถ้ามันผุดขึ้นมาถ้ามันดีขึ้นอีนี่มันจะปากหมาแบบนี้ค่ะ ไม่น่าจะให้มันฟื้นเลยนะน่าจะให้มันตุยไปพร้อมกับนั่นเลยนะคะนะโอเคนะคะพี่คะนะครับนะคะ ถ้าศาลอ่านคำพิพากษานะคะ เราก็จะพูดตามได้ค่ะจะยกฟ้องหรือว่าจะยืนยง หรือว่าจะยงยาวนะคะ หรือว่าจะลงแก้หรือว่าจะยืยกนะคะ เราก็สามารถพูดตามมึงเป็นอะไรของมึงสัตว์ ทีบตกไปเลยนี่ นะคะ คนอย่างดำมาลัยนะคะ นี่นางพูดนะ คนอย่างดำมาลัยนะคะ ไม่มีนะคะที่ไม่สนิทแล้วที่มีการคุยอะไรกันแบบนั้นนะคะ นะคะ นี่คนอย่างดำมาลัยอีสัตว์คนอย่างมึงนี่แหละจังไร นะ ภาพข้อความที่ถูกยกเลิกไปนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับคดีฟาร์มเลย ไม่จำเป็น แล้วมึงยกเลิกข้อความทำไมฮะ เฮ้ย ดิ้นแล้วครับ เมื่อเขาจะเปิดขึ้นมานะครับนะเมื่อเขาจะเปิดขึ้นมาอี ดำวันทองนะครับ ยกเลิกข้อความที่คุยกับป้าแมวนะคะ ยกเลิกไปแล้วนะคะ เลวไหมคะ กลัวอะไรล่ะคะในเมื่อท้าเขาเองแล้วมึงจะไปยกเลิกข้อความทำไมยกเลิกข้อความไปแล้วนะคะ ไม่มีหรอกนะคะ ที่ ดำมาลัยนะครับ แม่ดำมาลัยจะเอาเรื่องคดีไปบอกแม่นอกไส้ของบักคำไหลนะคะ ไม่มีหรอกคะจริงเหรอมึงนึกให้ดีๆ แล้วมึงยกเลิกข้อความทำไม มึงยกเลิกข้อความทำไม ฮะ กูถามแค่นี้มึงยกเลิกข้อความทำไมฮะ ดำมาลัย ไม่มีประโยชน์นะคะ ไม่มีประโยชน์อะไรที่แม่ดำมาลัยจะเอาพวกนี้นะคะไป บอกแม่นอกไส้ของไอ้จ้อนนะคะ ของไอ้จ้อนไม่มีประโยชน์เลยนะคะ มึงคุยอะไรไว้เยอะ มึงกลัวเขาแหกอก มึงเลยยกเลิกข้อความเนี่ย ป้าแมวนะคะป้าแมวประโยชน์ป้าแมวนะคะไม่ได้มีประโยชน์ทางคดีไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีเลยที่เราจะต้องไปบอกต้องไปกล่าวอะไรนะคะคือก็เป็นแค่ คนคนหนึ่ง แม่นอกไส้ของเธอก็เปรียบเหมือนเธอนะไปเป็นนักกีฬาที่ไปแข่งคนละ มึงยกเลิกข้อความทำไมก่อน ฮะ มึงยกเลิกข้อความที่คุยกับป้าแมวทำไมมึงเอามาโชว์เนี่ยมึงยกเลิกทำไม กูถาม เห็นไหมครับอีสันดานหมาตัวนี้จะยกเลิกข้อความนะคะเห็นไหมคะมันมีเขียนว่ายกเลิกถ้ายกเลิกมันจะมีเส้นขาวๆเทาๆยกเลิก มึงยกเลิกข้อความทำไมก่อนฮะ นะครับ เราเป็นผู้เราเสียลูกนะคะเราเสียลูกอีสัตว์มึงเอารู้เอาเรื่องนี้มึงเลิกเถอะ มึงเลิกเอาคำที่บอกว่ามึงเสียลูกเสียลูกออกมาหากินออกมาพูดเถอะทุเรศ อ้างตลอดเอาลูกมาอ้างตลอดว่าเราเสียลูกเสียลูก แล้วมึงเสียลูกแล้วมึงปากหมาแบบนี้ได้เหรอกูถามเลยแล้วมึงยกเลิกข้อความทำไม ฮะ มึงกลัวอะไรมึงทำไมมึงยกเลิกข้อความ มึงเป็นอะไรมึงกระแหล่งค่ะอีนี่กระแหล่งนะครับผมบอกเลยว่ากระแหล่งค่ะดัดจริตพูดนะคะเดี๋ยวตบปากแตกทีบตกปีนะคะ ข้อความที่เราได้คุยกับป้าแมวนะคะแม่นอกไส้ของบักคำไหลนะคะคือเราต้องคิดและไตร่ตรองอยู่แล้วนะคะว่าเราจะพูดอะไรนะคะเรามีเจตนาที่ดีนะคะแต่คนที่มันมีเจตนาไม่ดีอย่างเงี้ยเขาก็จะแคปข้อความมาไว้เขาต้องแคปสิเพราะมึงมาแฉเขาเนี่ย เขาต้องแคปสิจริงว่า เขาต้องแคปไม่แคปไม่ได้แล้วมึงคุยอะไรไว้แล้วมึงไปยกเลิกข้อความสันดานของมึงมันเป็นแบบนี้ไงเขาเลยต้องแคปเอาไว้ มึงไปโทษเขาไม่ได้เพราะมึงไปเล่นเขาก่อน จริงไหมครับมึงไปเล่นเขาก่อน ไปเปิดแชทเขาก่อนมึงแล้วมึงไปพูดทำไมแล้วเวลาเขาสวนกลับมามึงเป็นอะไรฮะไอสัตว์ฮะ มึงเป็นอะไรมึงกูถามหน่อย อาการเป็นไงมึงบอกหมอไหมอาการเป็นยังไง ฮะ หาหมอมาแล้วอีเวน นะครับ นี่นะคะ รับบริสุทธิ์ใจที่จะคุย แต่คนประเภทนี้มันไม่มีความสำคัญที่เราต้องคุยอะไรนะคะ แต่เราคุยด้วยความบริสุทธิ์ใจ เขาจะแคปหน้าจอหรือว่าอะไรเรื่องของเขาค่ะไอสัตว์ ตอนนี้เสียทรงไปแล้วครับอาการหนักครับ อาการหนักครับ หนักแล้วครับเดือดแล้วครับ บ้านสี่กอลุกเป็นไฟอีกแล้วครับงานนี้ครับ เมื่อออกมาหน้าเสียออกมาหัวหลุดนะสิครับนะ ออกมาแบบ ฟัดงวงฟัดงานแล้วนะครับตอนนี้เสียทรงไปแล้วนะครับนะออกมาเล่นจ้อนอย่างหนักเลย ออกมาเล่นป้าแมวอย่างหนักเลย นะครับเสียทรงไปแล้วครับตัวเองเปิดก่อนหัวร้อนก่อนเปิดก่อนหัวร้อนเองค่ะคนอื่นเขาไม่ได้มาหัวร้อนด้วยเลยเนี่ย อันนี้หัวร้อนเองเลยค่ะโอ้โหอะไรคะเกิดอะไรขึ้นคะเกิดอะไรขึ้น ดำมาลัยหัวร้อนค่ะแม่ค่ะดำมาลัยหัวร้อนนะคะเสียทรงไปแล้ว ออกแล้วมาออกมาแล้วนะคะ ดิ้นแล้วนะคะ ดิ้นแล้วคือในแชทนะครับ มันจะมีการบอกว่าไม่ไว้ใจอีบานนะคะ แต่อีนี้ออกมาดิ้นแล้วนะคะว่าไม่มีคำที่ว่าไม่ไว้ใจ ไม่ไว้ใจป้าบานนะคะ ไม่มีใจว่าไม่ไว้ใจแม่บานนะคะ ไม่มีนะคะ ดิ้นทำไมคะ นี่ดิ้นทำไมคะมึงไปด่าอะไรบานไว้คะรับสารภาพแล้วค่ะว่าเคยด่าทนายตอค่ะ รับสารภาพเลยไหมคะป้าบานเห็นหรือยังคะ มารับสารภาพแล้วนะคะ ว่ามันเคยไม่พอใจช่วงนั้นที่คัดค้านการประกันตัวจำเลยแล้วไม่ได้ผลนะคะ พูดแล้วนะคะป้าบานเห็นไหมคะว่ามันไม่พอใจทนายต่อ ฮะป้าบาน เห็นหรือยังคะมันรับสารภาพแล้วนะคะ ว่าช่วงนั้นเราก็เคยพูดในไลฟ์สดค่ะ แล้วเราก็เคยพูดกับ ป้าแมวนะคะ ว่าเราไม่เคยเราไม่ชอบทนายต่อเราไม่ชอบทนายตั้มพูดไปเลยว่าทนายตั้มไหนไม่รู้นะทนายตั้มมีเยอะเราไม่ชอบตรงนั้นเพราะว่าเราไปคัดค้านการประกันตัวแล้วมันไม่สำเร็จเราก็เลยไม่ชอบเราก็เลยพูดรับสารภาพเลยครับป้าบานเห็นไหมป้าบาน ใครก็ตามที่ฝางทางในคดีของลูกฉันฉันโกรธฉันเกลียดเป็นไงป้าบาน เป็นไงไหมคะ เป็นไงคะ เห็นฤทธิ์หรือยังคะ ฮะ แกล้งแกล้ง ลูกฉันตุยอ้างตลอดอีเวทอ้างตลอดว่าลูกฉันตุยฉันจะหาความยุติธรรมมาให้ลูก มึงหาความยุติธรรมโดยการที่มึงไปใส่ร้ายคนอื่นดีนะอีเวนฮะ มึงหาความยุติธรรมโดยการที่มึงไปใส่ร้ายคนอื่น มึงหาความยุติธรรมมึงต้องหาความยุติธรรมแบบโปร่งใสสิ ไม่ใช่ไปหาความยุติธรรมโดยไปยัดเยียดความผิดให้กับคนอื่นเนี่ยทั้งที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย มึงหยุดอ้างแล้วว่าลูกมึงตุย สัตว์ ฮะจะเลิกอ้างกี่โมง ไอ้ส้นตีน นะครับ ทนายฟาร์มของจำเลยนะคะ ฉันเจอทนายฟาร์มที่ห้องน้ำนะคะ ฉันก็ยกมือไหว้นะคะ ตามประเพณีนะคะในศาลคือในศาลนะคะตอแหลที่สุด ตอแหลที่สุดค่ะ ตอนนี้หนักแล้วนะคะอาการหนักค่ะ พาไปหาหมอนะคะเห็นไหมคะรับสารภาพแล้วว่าเคยด่าทนายตั้ม เห็นหรือยังคะป้าบาน ดิ้นแล้วค่ะงานใหญ่แล้วค่ะ บ้านสี่กอเดือดค่ะ